สวัสดีค่ะ โบค่ะ วันนี้อยากจะแนะนำนะคะ กับร้านเมนูติ่มซำนักวิ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่คลองเรียน 2 ซอย 9 ค่ะ กับเมนูหลากหลายนะคะ กับอาหารพวกติ่มซำแล้วก็อาหารเช้าและต่างๆนะคะ มีเมนูให้เลือกมากกว่า100เมนูเลยค่ะ จุดเด่นของร้านนะคะก็จะแนะนำพวกขนมจีบค่ะ เป็นขนมจีบกุ้ง ขนมจีบปูนะคะ แล้วก็ของเราจะเป็นเมนูซีฟู้ดซึ่งที่อื่นจะไม่มีความซีฟู้ดของเราก็คือจะเป็นกุ้งตัวใหญ่ๆ ปลาหมึกไข่อย่างนี้เลยค่ะ เป็นเมนูพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้เลย แล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังมีพวกเมนูข้าวเหนียวไก่นะคะบะกุเตขาหมูหมั่นโถ ซึ่งขาหมูเนี่ยสั่งตรงมาจากตรังเลยค่ะ ของเราจัดเป็นระบบครัวกลางนะคะ จัดเป็นระบบที่เท่ากันเหมือนกันหมดทุกสาขาค่ะ จัดระบบเข้าครัวกลางหมดทุกอย่างค่ะ ราคาเริ่มต้นหลักสิบเท่านั้นเองค่ะ เริ่มต้นที่เข่งเล็ก 19 บาทค่ะ แล้วก็มีเมนูซีฟู้ดที่ราคา 25 บาทค่ะ และรับรองคุณภาพความสดใหม่ด้วยค่ะ บรรยากาศร้านนะคะ มีทั้ง outdoor และ indoor นะคะ ในส่วนของ indoor ก็จะมีนั่งห้องแอร์เย็นสบายได้ตลอดเลยค่ะ และ outdoor อยากจะชิมอยากจะชมบรรยากาศตอนเช้าจิบกาแฟชมบรรยากาศดูบ้านเมืองหาดใหญ่ไปก็สามารถนั่งได้ค่ะสำหรับร้านติ่มซำนักวิ่งสาขาคลองเรียน 2 ที่นี่นะคะเรามีสโลแกนค่ะ Fresh Food Good Taste for Health ค่ะ Fresh Food ของเราก็คืออาหารของเรานะคะ จะทำสดใหม่ทุกวันโดยทำวันต่อวัน เพราะของเรามีระบบครัวกลางนะคะ ที่จะออเดอร์จากสินค้าสดมาส่งถึงคุณในทุกๆเช้าค่ะ Good Taste นะคะ ก็คือเมนูที่ทำสดใหม่นะคะ ก็จะมีความอร่อยและก็หลากหลายให้เลือกนะคะ For Health ก็คือนอกจากกินอาหารแล้วก็ยังได้สุขภาพด้วยค่ะ เพราะของเรานะคะก็จะสดใหม่แล้วก็หลากหลายให้คุณได้เลือกเมนูสุขภาพเมนูปลาเมนูต่างๆ มีครบถ้วนเลยค่ะ แนะนำนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวหาดใหญ่นะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินะคะ ให้มาลิ้มลองนะคะกับเมนูติ่มซำนักวิ่งนะคะ ซึ่งไม่ใช่มีเฉพาะติ่มซำนะคะ ติ่มซำและอาหารเช้า ขาหมูบะกุเตทุกอย่างของเราสดใหม่ค่ะ และเมนูของเราก็หลากหลายกว่า100เมนูเลยล่ะค่ะ เวลาเปิดบริการนะคะตั้งแต่ 6 โมงเช้าค่ะ และสำหรับคนนอนดึกตื่นสายนะคะ ก็สามารถที่จะมาทานได้จนถึงบ่ายโมงครึ่งเลยค่ะ